ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับโกเชนหรอยถึงหวันกับวันนี้ ก็จะมารีวิว วิสกี้นะครับ วิสกี้สกอตวิสกี้แท้ๆนะครับ วิสกี้นี่ก็ทำมาจาก ข้าวนะครับวิสกี้จะทำมาจากข้าว ส่วน เหล้าลำก็จะทำมาจากกากน้ำตาล นะถ้าบารันดีหรือคอนยักเนี่ยก็ทำมาจากองุ่นนะครับวันนี้เราก็จะมา ลองดูตัววิสกี้ วิสกี้สกอตตัวนี้จะเป็นของ One Hundred PIPERS นะครับ ตอนนี้ที่ผม แบบกรองเนี่ย กรองนี้ก็จะ ห้าร้อยซีซีนะครับห้าร้อยซีซี ซื้อจากร้านสะดวกสะดวกซื้อนะครับที่ตรังนะครับก็สามร้อยสิบห้าบาทนะครับส่วนกล่องกลมเนี่ยกล่องกลมนี้สี่ร้อยกว่าบาท นะครับก็จะขนาดเจ็ดร้อยซีซีนะครับ เป็นเหล้าปีเดียวกันนะครับอันนี้หกปีนะครับแต่กอง เคี่ยวจะมีพิษก็แปดกอง ข้าวหรือผมจำสลับไม่แน่ใจนะตอนนี้ก็จากสิบสองปีนะครับหนึ่งหกปี ครับ วิสกี้แท้นะครับ สแตม สแตมไทยนะครับ เปิดที่นะครับ ตัวนี้ก็จะ สี่สิบดีกรีนะครับสี่สิบดีกรี อ่า เดี๋ยว เราจะมาลองแบบนี้นะครับจะลองแบบนี้กันก่อนแล้วก็จะ on the rock แล้วก็ ผสมนะครับเดี๋ยวลองแบบนี้นะครับ ก็เกี่ยวกับ อ่า แก้วเราก็จะใช้แก้ววิสกี้นะครับนี่แก้ววิสกี้นะครับสแตม เอาออกนะครับ เปิด อ่าเป็นฝาพลาสติกนะครับแล้วก็มีจุก มีจุก อ่ะดี อืม นานได้กินวิสกี้ <laughs> ส่วนมากจะกินเหล้าลำอ้าว <laughs> ก็ก็อยากก็อยาก อ่ะ ดูกินนะกินหอมนะครับ กินหอมเบา อ่าได้กินถึงเครื่องเทศนะครับ ชิมดูครับ นิ่มครับลื่นคอ ขึ้นมูกครับได้กินเครื่องเทศเลยครับ เหมาะกับแบบหนักๆเลย สกอตวิสกี้นะครับ ต่อไป On the Rock ครับ On the Rock อืม แค่รีวิวตามแก้วก็เมาแล้ว วันนี้ต่อไป On the Rock แก้วที่สอง มันเย็นนิดนึงให้มันเย็นให้มันเย็น ครับ กินจะจางลงนะครับแต่รสชาติเอามาดูครับ อืมกินง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เย็นกินง่ายขึ้นเยอะเลย สวยครับสวย On the Rock สวยเลย ชุ่มฉ่ำนี่ครับเอ้า ต่อไป นี่ผมจะก็จะผสมโซดานะครับ อัตราส่วนก็หนึ่งต่อหนึ่ง ถูกไหมไม่รู้ อืม อ่ะ หนึ่งต่อหนึ่ง ลองดูครับ ได้กินซ่าขึ้นมาเลยครับได้กินซ่าขึ้นมาจากแก้ว รู้สึกถึงความ ผ่อนคลายนะครับความสบาย นะครับวันนี้ก็ ยุ่งๆมาทั้งวันนะครับมีงานมีการกัน นะครับ เราเจอพี่น้องที่ได้กันนะครับ อืม เหมาะสำหรับ คนไทยบ้านเรา <laughs> ผสมกับโซดา ชื่นใจมากครับ เดี๋ยวเราจะกินต่ออีกสักหน่อยนึงนะครับ ต่อสัก โซดานี้ก็โอเคละ ไม่จับไม่ตึงก็ไม่ปื้อก็ ก็ เตรียมที่โอเคพอได้กินข้าวได้นะครับ เหมือนเดิมครับสิ่งสำคัญครับ ดื่มไม่ครับครับดื่มอย่างมีสตินะครับดื่มรับผิดชอบต่อสังคม นะครับ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ วันนี้ก็ จบรีวิว one hundred PIPERS นะครับ สกอตวิสกี้นะครับ คิดถึงเมืองสกอตเลย <laughs> อ่า โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเป็นกำลังใจด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โกเจนหรอยถึงวันได้มีกำลังใจรีวิวให้ เพื่อนๆ พี่น้อง ได้ดูอีกครับขอบคุณครับ